ผู้หญิงคนนี้ ทำไมโบราณก็ถึงได้เปรียบว่าเป็นน้ำบ่อที่สอง รู้ไหมลูก เพราะว่าแม่ของเจ้าคนนี้ผู้หญิงคนนี้อุ้มท้องเจ้ามาถึง9 เดือน แม่ของเจ้าคนนี้ ไม่เคยบ่นเมื่อย แม่ของเจ้าคนนี้ ไม่เคยบ่นเหนื่อยอย่างที่เจ้าเห็น ที่เอาหมอถามไปเมื่อตอนบ่าย เพราะอะไรกันล่ะลูก ถึงไม่เคยบ่นว่าเมื่อย ถึงไม่เคยบ่นว่าเหนื่อย ถึงไม่เคยคิดจะวางเจ้านาคลงสักครั้งเดียว ก็เพราะความรัก แม่ทนได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เจจ๋าเจมจ๋า ความรักของแม่ ที่มีต่อลูกของตน มันเป็นรักแท้ที่ยิ่งใหญ่มากมาย จะหาอะไรมาเปรียบประดุจไม่ได้เลย ชีวิตทั้งชีวิตเจ้านาคจ๋า ยอมตายยอมเพลียให้ลูกได้ ตอนเจ็บท้องที่จะคลอดเจ้าที่เอาหมอเล่นกันเนี่ยทุกคนเนี่ยทุกคนเห็นกันนะเป็นเรื่องสนุก แต่ที่จริงแล้วการเจ็บท้อง ของแม่เจ้าเนี่ย9 เดือนอุ้มท้องเจ้ามาทรมานมาก ชีวิตทั้งชีวิต ให้นาคทั้งสองได้ แล้วนับภาษาอะไรกัน กับอีแค่น้ำนม แม่จึงจะให้เจ้าไม่ได้ เจ้านาคจ๋า บางครั้งแม่ของเจ้ากำลังจะกินข้าว เมื่อได้ยินเสียงเจ้าร้อง แม่ของเจ้ายังต้องวางจานข้าวนั้นลง เพื่อไปหันให้เจ้าทั้งสองนั้น มา ดื่มนมให้อิ่มเสียก่อน ให้หลับเสียก่อน แม่จึงหันกลับไปกินข้าวอีกครั้งเคยไหมแม่จ๋า เคย กำลังจะกินข้าวเลยร้องอูแวะมาแล้ววางจานข้าวปั้งวิ่งไปหาลูกอุ้มลูก มากินนม นี่คือ คนเป็นแม่ แม่ จะไม่ยอมหิว เมื่อลูกยังไม่อิ่ม แม่ จะไม่ยอมง่วง เมื่อลูกยังไม่หลับ แค่ลูกขยับนิดเดียว แม่ก็ต้องลุกวิ่งกุรีกุจอมา นี่คือหัวอกของคนเป็นแม่ ชีวิตทั้งชีวิตให้ได้แล้วอะไรกับอีแค่น้ำนมแม่จะให้หนูกินไม่ได้ โบราณเขาถึงได้เปรียบว่าเป็นน้ำบ่อที่สอง ที่ดูดได้ดื่มได้ก็คือน้ำนมของแม่เนี่ย บ่อที่หนึ่งก็คือพ่อหยาดเหงื่อแรงงาน บ่อที่สองก็คือ ค่าน้ำนม เจ้านาคจ๋า อย่าลืมพระคุณสองท่าน นับวันเนี่ย ท่านไม่ได้โตขึ้นแต่เรานะโตขึ้น นับวันท่านจะแก่ลงท่านทั้งสองจะแก่ลง มัน ถามท่านบ่อยๆพ่อครับแม่ครับหิวไหมจะกินอะไรไหมเดี๋ยวหนูจะไปซื้อมาให้เคยถามไหม เคยไหมลูกเคยไหมเคยนะเอาละดีมากลูก เจ้านาคจ๋า วันนี้ เวลามีเท่านี้เดี๋ยวจะไม่ทัน นะแล้วเดี๋ยวอาหมอจะให้หนูนั้น นะครับ ได้ บอกรักแม่ แบบบอกรักพ่อเมื่อกี้นะพูดขอโทษท่านซะอะไรที่เคยทำผิดพลาด แม่จ๋า จำได้ไหมเหตุการณ์อะไรที่ เจมทำให้แม่เสียใจมากที่สุด แล้วก็เจทำอะไรให้แม่เสียใจมากที่สุด ครั้งนั้น มีไหมครั้งเดียวเอาคร่าวๆให้เจมและเจได้ฟัง เรื่องเถียง เรื่องอื่นไม่เท่าไหร่เนาะ เจมจ๋าเจจ๋า วันนี้หนูทำอะไรกับพ่อกับแม่ วันพรุ่งนี้เขาจะย้อนกลับมาหาเธอ เธอมีลูกเธอมีลูก เจ้ากรรมนายเวรมันก็คือลูกของเจ้านี่แหละ มันจะย้อนกลับมาหาเจ้า ถ้าทำดีกับพ่อกับแม่ เวรกรรมมันก็จะตามมาหาเจ้าก็คือกรรมดีเวรดีแต่ถ้าเจ้าทำเวรไม่ดีกรรมไม่ดีกับพ่อกับแม่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะสะท้อนกลับมาเพราะพ่อแม่เนี่ยไม่ได้อยู่กับเราจนแก่จนเฒ่าจนเราแก่เฒ่าเดี๋ยวท่านก็ต้องตายจากเราไปนี่คือ ธรรมชาติของมนุษย์โลก เอาละลูก วันนี้อาหมอจะย้อนรอยถอยหลังนะ ให้เจ้านั้นได้รู้จักกับหมอนใบแรกขอได้ไหมขอให้นอนตักแม่ได้ไหมผมอยากจะให้มีภาพ ได้ไหม ได้นะ จริงๆนะเนี่ยช่างภาพมี วันนี้หนูอาย แต่อีก20 ปีต่อไปหนูหยิบอัลบั้มลูกมาดูหนูจะมีความสุขมากเลยมันเป็นภาพประวัติศาสตร์ นี่คือเรื่องจริง นะครับเอาละแต่ก่อนจะหนุนตักคุณพ่อคุณแม่เนาะเดี๋ยวพูดขอโทษคุณแม่ซะอะไรที่เคยผิดพลาดไว้กับคุณแม่นะลูกนะ ได้
มาไม่ใช่เหรอ
เอาละพูดลูกพูด
ครับ
แม่ครับ แม่ครับ
แม่ครับ
ตลอด20 กว่าปีที่ผ่านมานี้
ตลอด20 ปีที่ผ่านมานี้
ผมเคยทำอะไรให้แม่เสียใจ
ผมเคยทำอะไรให้แม่เสียใจ
ไม่เชื่อฟังแม่
ไม่เชื่อฟังแม่
เคยดื้อรั้นใส่แม่
เคยดื้อรั้นใส่แม่
เคยประชดประชันใส่แม่
เคยประชดประชันใส่แม่
ด้วยความตั้งใจก็ดี
ด้วยความตั้งใจก็ดี
ไม่ตั้งใจก็ดี
ไม่ตั้งใจก็ดี
รู้ก็ดี
รู้ก็ดี
ไม่รู้ก็ดี
ไม่รู้ก็ดี
แม่ครับ
แม่ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ที่ผมเคยทำ
ที่ผมเคยทำ
ผิดพลาดไว้กับคุณแม่
ผิดพลาดไปกับคุณแม่
แม่ครับ
แม่ครับ
ยกโทษให้ผมด้วยนะครับ
ยกโทษให้ผมด้วยนะครับ
แม่ครับ
แม่ครับ
ผมขอโทษ
ผมขอโทษ
อโหสิกรรมค่ะ
คุณแม่อโหสิกรรมให้แล้วนะลูกนะที่เคยผิดพลาดไว้รับปากนะ วันนี้เราเป็นนาคเป็นชุดใส่ชุดขาวที่บริสุทธิ์สึกมาแล้ว เปลี่ยนเป็นคนใหม่ บวชแล้วเนี่ยสึกมาเขาจะเรียกไอ้ทิศ นะคนโบราณเขาจะเรียกไอ้ทิศทิศเนี่ยทิศในทางที่ดีนะลูกนะแม่ครับผมผิดไปแล้วแม่ครับเดี๋ยวผมจะปรับปรุงตัวใหม่ นะครับสัญญานะลูกเนี่ยหลายๆคนเลยกับพ่อกับแม่วันนี้เราเป็นนาคบริสุทธิ์นะลูกนะเอาล่ะเมื่อกี้ขอโทษแม่ไปแล้วแม่ก็อโหสิกรรมแล้วเดี๋ยวบอกรักแม่ดังๆนะครับรักแม่ดังๆ
แม่ครับผมรักแม่ครับ
อ่ะขอเสียงปรบมือให้กับเจหน่อยเจมบ้าง
แม่ครับเจมส์รักแม่ครับ
อ่ะขอเสียงปรบมือหน่อยนะครับกราบปฏิตักคุณแม่3 ครั้ง เอาล่ะ เข้าไปกอดแม่ กอดแม่ยังไงหอมแก้มแม่คนละครั้งเลยคนละข้างอ่ะ เจมจะหนุนตักแม่ก็หันหน้ามาทางนี้นั่นแหละหนุนตักตรงนั้นตะแคงหันหน้าไปหาแต่เจมไม่เป็นไร หนุนเลยลุกนะตะแคงหนุนตักตรงนั้นนะ นี่ยืดขามาเลยลุกยืดขามา เอาหมอเชื่อได้เลย เจ้านาคจ๋า เจ้านาค หนุนได้หนุนได้ผมอยากจะให้มีลูกนอนนะหนุนตัก <laughs> อิจฉาแกก็หันหน้าไปทางนู้นก่อนไม่ต้องมาอิจฉาลูก <laughs> ได้ครับนอนเลยนอนเดี๋ยวจะร้องเพลงสักเพลงหนึ่งได้ไหม เอาแค่นี้พอ โอ้โหยังไม่ได้ร้องค่าน้ำนมเลยขอค่าน้ำนมเพลงหนึ่งนาคจ๋าเดี๋ยวผมจะสรุปเลยเดี๋ยวจะเลิกแล้วเพลงเดียวเพลงหนึ่งใช่ไหมเห็นนางมีกองเชียร์ขอเสียงปรบมือหน่อย แม่นี้มีบุญ คุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเป้ลูบหลังให้ลูกชาย แม่ เราเฝ้าระเห กล่อม ลูกน้อยนอนเป มีห่างหันเล ไปจนไกล
แต่เล็กจนโตโอแม่ถนอม แม่พายพร้อมย่อมเกิดจากรักลูกปักดวงใจ
เติบโตเล็กจนใหญ่ นี่แหละนะ อะไร มิใช่ได้นะ เพราะค่า น้ำนม
ควรคิดพินิจให้ดีค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอ้ว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้า หนักกว่าแผ่นดิน
บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกิน ทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่
เอ่ย
คุกเข่าลูก